แสน
เฮ้อ
หกแสนสี่หมื่น
พ่อจริงบ่ที่ว่าถูกจนได้ซื้อที่ซื้อนานี่
เอาก็ได้ซื้อแล้วเนาะ
ซื้อ
ถามมันถามไผเขาก็รู้ดอกสร้างนิยมผมเป็นสร้างเฮ็ดแขว
เออเออเออ
แล้วก็เฮ็ดเลขพร้อมถือเลขหกแสนสี่มาตั้งแต่ปีพศสี่สิบห้าถือมาเรื่อย
คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
ให้ตัวใด
เพิ่นสิเฮ็ดอีกอยู่วันอังคาร
พ่อได้ตัวใดล่ะงวดนี่
เอาว่าหันได้เฮ็ดแหมมือวันอังคารจัง
วันอังคารเพิ่นสิไปเฮ็ด
ไม่อันเส้นนี้ไหมพ่อ
สิไปเฮ็ด ครับเช่นนี้ละ
เพิ่นสิเอาเส้นนี้ล่ะไปเฮ็ด
อีบัวล่มนี่ละ
โอ้เอาแล้วแล้วเมื่อกี้ได้ตัวไหนอาจารย์ทำได้ตัว
อืม
เอากะ
ไหนครับ
นี่เด้เพิ่นเอาหันนี่ตัวใดแน่สามตัว
ห้าห้าเจ็ดเหรอ
เออ
โอ
แต่ว่าพ่อ้นี่เป็นหมอธรรมสิไปเฮ็ดเอาอีกรอบนึงว่าตรงกันบ่
ผมบ่แม่นหมอถ้ำ
เออ
เออถ้าเป็นหมอเฮ็ดเลขนั่นแหละบ่แม่นหมอ
หมอเรียกเลยล่ะ
เออหมอเลข
เ
ว้าว
ก็บ่ใครบางหัน
ออ
วันอังคารบ่พ่อ
ฮะ
วันอังคารสิเฮ็ด
วันอังคารสิไปเฮ็ดสิไป
พ่อคนบ้านใดล่ะ
คนบ้านหัวฝายอำเภอโนนสะอาดนี่ล่ะ
โอ้เดี๋ยวลูกจะไปหาอ่ยู่บ้านเลยทั้งนั้นน่ะ
นั นลูกสิไปหาบ้านมีขอเบอร์โทรไว้พร้อมพุ่นล่ะนี่
เพิ่นนั่นเอาไว้แล้วบ่ไปก็ได้ดอก
บ่ ฮะ
บ่ไปก็ได้ ผมบ่ใครเฮ็ดอยู่บ้านตัว
สิฮู้ได้จั่งใด
เฮ็ดเฮ็ดอยู่ไสพ่อ
สิโทรสัมภาษณ์นี่แหล้ว
ไปทั่วไปน้ำพุ่ม
หมู่ หมู่เขาสิหาหม่องผมไปเฮ็ดน้ำผีตะปู
โอ้
เฮ็ดตามคุ้มหม่องใดผีจะแก่แล้วผมก็เอาผีแต่หงไปลง
โอ้
กับว่าใครพลาดได้ล่ะ
ครับ
กับพ่อได้กินได้อยากอยู่
เอาพ่อพ่อเอาผีหยังก่อ
ฮะ
เอาผีหยังไปลง
เอาเอาผีพวกข้อตายไปเฮ็ดกับพุ่มไหม
โอ
อืม
ไปเฮ็ดหม่องใดผีตะปูหม่อง
้
หมองไฟแข็ง
ให้ให้หม่องบอกเลขคิวๆนี่ผมก็ไปขอเอาผีนี่เฮากับครอบเราเขาเลี้ยงผีตะปูแล้วก็เออผ้านั่งนั่นนั่งนี่มาเด้อปูเอ้ย
งวดนี้เฮ็ดไป
บ่มื้อวันอังคารจังสิไปเฮ็ดสิเอาสองตัวล่างบัดนี้
โอ
อืม
เพราะว่าสามตัวได้นำอาจารย์นี่แล้วคือ
้
ให้เพิ่นแน่ตัวแน่นะ
อืมตัวใดก็ค่ะสามตัว
ครับ
เอาก็ลืมไปละเพิ่นให้ตัวใดว่าหั่นน่ะ
ห้าห้าเจ็ด
ห้าห้าเจ็ด
เออ
ห้าห้าเจ็ด
ห้าห้าเจ็ด
แม่น
เลขเบิ้ลตัวนี้
เออ
เพิ่นให้กลับ
เออ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดคนละสูตร
โอ้คนละสูตร
นี่สูตรของผมเฮ็ดน่ะ
เออ
ห้าเจ็ดสามมันอีก
มันเฮ็ดแบบ
ห้าห้าเจ็ดบอกว่าเลขเชือกนี่
แม่นเพิ่นให้สามตัว
อ่าถูกบ่อยไหมพ่อที่พ่อเคยไปทำเนี่ย
ของผมพอได้อยู่ของผมอ่ะ
บ่
ครับ
โอ้
ปีหกเจ็ดนี่ว่ามันนำอยู่เบิดแรงเบิดฝนแต่ว่าปีหกแปดได้บ่ทอเสีย มันเป็นหยังมันมีแนวอุบัติเหตุหลายแนว
อืม ครับ
จังว่าพ่อใหญ่นี่เว้าสู่ฟัง
ถือหลายศูนย์จักโอ้ถือสูงสุดจักบาทละพ่อ
ห้วยปีนั้นไปหกแสนสี่หมื่นละปีนั้น
หกแสนสี่
โอ้
ครับ
ว้า
โห
วโถของแท้ของแท้
จนให้ว่าพ่ออยากพ่อกินบ่ได้อึดได้อยากวันเถอะไปอันน้ำเรียกเนี่ย
โอ
อ้ย่าเว้าเถอะบ่ถ้าผู้ผู้เฮ็ดบ่ถือบ่ทั้งงวดหนึ่งอ้อกหาหนึ่งเพิ่นบ่บ่กลับบัดนี้
คือคักแท้ล่ะพ่อ โอ
เออไปเฮ็ดกับพ่อใหญ่นี่เอาผีเอาหยังไปเฮ็ดเอาเอาเงินอัดปากผีไปเฮ็ดเนาะ
ไปเฮ็ด เงินเงินปากผีไปเฮ็ด
ครับ
ได้สิบห้าติ
ได้สิบห้า
เออ ผมมัน
อืม
มันออกหาหนึ่ง
อ
ก็ถือก็พ่อืบัดนี้
ม
<laughs> ผมผู้เฮ็ดบ่ถือกเรียกว่าพ่อใหญ่นี่ถือกแหมไปเฮ็ดอยู่บ้านเล่าแหมบ้านหนองเผิงแหม
เพิ่นบ่ถือซ้ำบัดนี้ <laughs>
ครับผม
อืม
ผมก็เงินงวดก่อนไปเฮ็ดเลขเล่าได้ศูนย์หกกับศูนย์เก้าบักเชื่อว่าบ่เอาละหมออันศูนย์เก้าเอาศูนย์หกเพิ่นออกศูนย์เก้าเลขเล่าแหมก็จังว่าซีเรียส ก็เลย
ซีเรียสเลยบ่พ่อ
เอาก็จังว่าถามพ่อใหญ่นี่ว่าเอามาเส้นใหม่ๆสิพาไปว่าซั่นก็จังว่าได้ดึงมานั่น
พ่อซื้อเด่นซื้อหยังจ้าเอิ้น
โอ้
ผมบ่มีซื้อเหรียญมี
ว่าจัง
พ่อนิยม
แต่ของแท้เลยนิยม
ของแท้เลยบ่พ่อ
พ่อนิยม
นิยมเออบ่มีซื้อเหรียญแล้วก็ตั๋ว
พ่อนิยม
อืม
คนก็บ่ตั๋ว
ถูก ถูกหลายสุดเท่าไหร่นะ
หกแสนสี่หมื่น
โอ้โหเอา
แสนสี่หมื่น
อืม
เลขเชือกอย่างเดียวเลยเหรอพ่อ
เรียกเฮ็ดน้ำพุ่มน้ำผีล่ะผมหาเฮ็ดแต่น้ำพุ่มเอาเชือกผีไตโหงไปลงแล้วก็เอาพระบางทีก็พระจริงหลวงปู่ล่อสี่ล่อห้าจังซี่
โอ
โอ้พ่อพ่อ
้
หึ
หกแสนสี่ได้บ่
ครับ
ปาด
ถือสามโตผุนบ่จังได้หลาย
บ่อยถือสองตัวถือหกสี่
ส่วนมาก
ป้
บนหกเก้าล่าง
โอ
าโจเจ้าคือถือหลายแท้
งวดนี้ได้
คันมันเมียว่าห้ามมันได้เป็นล้านมันเมียว่าเกิดมาบ่เคยมีดอกเงินห้าแสนหกแสนว่าซั่น
<laughs>
ไปเอาจังไดคือได้คักแท้
อืม
เอาก็ไปเฮ็ดเอานี่แหละเนาะยามมันถือก็เฮ็ดเอาอยู่ภูมิโน่นศาสตร์งวดหนึงก็หนึ่งเก้าหกก็เต็มเต็ม
โอ้
มีโตมากไปงวดนี่
ทั้งสามตัว บ่งวดนี้บ่บ่ทันได้มี
บ่ทันได้เฮ็ด
เอา
ตัวเพราะว่าต้องเฮ็ดซะก่อน
ตอนที่ปู่ทำนี่ชอบชอบกับเพื่อนไหมมักกับเพื่อนบ่
เอาก็
ห้าห้าเจ็ดเนี่ยพ่อ
ก็มักแหล้วเนาะของบ่มีหากมันดิ้นไปได้ทุกตัว
มัก บ่มักอยู่เป็นบ่
เออเพียงแต่ว่าผมไปเฮ็ดปุ๊บผมสิขอสองตัวล่าง
คันไปเฮ็ดคันตรงกัน
ห้าห้าเจ็ดนี่คือสามตัวบน
เออเพิ่นให้มาสามตัวเนี่ยเพิ่นยาคู่นี่เฮ็ดบ้านนี้ผมสิไปเฮ็ดขอสองตัวล่างเนี่ยสิไปเฮ็ดอยู่บ้านนั่นเราใหญ่อำเภอกระนวนผีตะปูเขาไปบอกไว้แล้ว
ครับ โอ
มื้อวันอังคาร
้
อืม
วันอังคารนี่ใช่ป่ะพ่อ
ครับ
ไปน้ำได้บ่นี่
ก็ได้คันอยากไปก็บ่เป็นหยัง
อยากไป
เออ
โอ
วัน
ก็
้
อังคารว่าซั่น
ไปก็ได้เด้ล่ะบ่ได้ผมบ่ได้แพงเด้
ตกวันที่เท่าใดล่ะฮึ
วันอังคารเราตกเราไปชัยภูมิ
เรา
โอ้ย
เรามีนัดแล้ว
มีนัดชัยภูมิไปบ่ได้สิโทร
อืม
ผมสิไปแต่เช้าเพราะว่านัดหมู่แล้ว
เอาเด้อพ่อ
โอ
เออสิโทรเอา
โอ้ยโทรมาหา
้
เพราะว่ามันมีหมู่ทีมงานไปเฮ็ดนำ
ไอ้ก้าก็ได้ดอก
ใช้พอเบิ่งอีก
กันเนี่ยล่ะ
ไอ้ก้าก็สิบอกดอก
กันรอบนะคะ
อันอันเลขว่าหันติ
อืม
แม่นค่ะ
ห้าห้าเจ็ดเลยเด้อพ่อเนาะป
เพิ่นให้
ผมก็สิไปเฮ็ดใส่
าด
สามชุด
กันเดี๋ยวนี้
กับห้าเจ็ด
อืม
ห้าเจ็ดสามบ่
คือพ่อจะทำวันอังคารนี้ใช่ไหมครับพ่อเลขสองตัวใช่ไหมพ่อ
แม่นแม่น ผมสิไปเอาสองตัวล่างมันจังได้แสน
หืม
สองตัวล่างซื้อพันสี่พันห้าก็ได้เงินแสนแล้วคันมันถูก
โอ้
พอนิยมบ่จ้า
ครับ
จะเอาเท่าไหร่พ่องวดนี้สองตัวเนี่ย
คุณยายไปแล้ว
ฮะ
สองตัวจะเอาเท่าไหร่ครับพ่อ
ผมเอาแสนเดียว
โอ้ แต่ว่าห้าห้าเจ็ดนี่คือมักอยู่
มากแหม
หางเดียวเลยนะพ่อเนาะ
ประมาทบ่ได้แนวหมู่นี่ประมาทบ่ได้
ประมาทว่าได้เลย
เพราะว่ามันของบังเอิญเนาะ
เออ
บ่ได้เขียนเนาะมันขึ้นเออของบ่มีหักประมาทบ่ได้
ของพ่อมีหากป่ะพ่อ ประมาทว่าได้
รอดสองตัวล่างซื้อเนาะพ่อเนาะเอา
ผมสิไปเฮ็ดเอาสองตัวล่างคันเกิดมันมาเข้ากันนี่ก็คือ
ยกให้ลูกแน่นี่ พ่อ
นำรถเป็นป่ะพ่อ
ตัวนี้เห็นบ่ยกให้ลูกแน่ที่เอามาว่าหั่นนี่
โอ
นี่นี่จะขึ้นอยู่
้
เพิ่นให้สามชุดพุ่นดิ
เพิ่นให้สามชุดดิ
มีตัวไหนอีกพ่อ
เอามี
พ่อมักตัวใดล่ะ
ตัวใดแน่ล่ะเพิ่นให้เอา
อ๋อ
อืมสามเนี่ย
เดี๋ยวผมก็ลืมเรื่อยเด้โอ้นี่นี่นี่ห้าห้าเจ็ดแล้วก็ห้าเจ็ดสาม
เออ
ห้าเจ็ดแปดถึงตัว
แปด
โอ
แม่นบ่เอากัน
ห้าเจ็ดสาม้ห้าเจ็ดแปด
เอาเอาเขียนเขียนให้ครบเขียนให้ครบ
เออเอาเอาให้ครบเอาเบิ่งเอานี่ให้ครบ
ห้าเจ็ดสามห้าเจ็ดแปด
เพิ่นออกมาเพิ่นบ่ถือมันบ่แม่นดิเพิ่
ห้าเจ็ดสาม
แมน
นบอกถือกอยู่
ห้าเจ็ดแปด
คนบ่ถือกอ่ะ
อืม
เออ
เออ
เออ เอาให้ตามสูตรเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นละเขียนให้ผม
ดูไหม
พ่อลูกขอถามนิดนึงเนาะ
นี่บาปากกาเนี่ย
ช่วงที่พ่อไปทำปู่ปูตาเราเนี่ย
อืม
จะเป็นขันน้ำมนต์หรือว่าอะไรครับ
ครับเป็นเทียนเป็นเทียน
เป็นเทียนขันน้ำมนต์เป็น
เฮ็ดขันน้ำมนต์
ครับ
ตัวเลขเลยบอกพ่อ
ครับเป็นตัวเลขเลยเดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้เบิ่งอยู่ที่มันถือมา
ตัวเลข ตัวเลขงาม
บ่
ผมไปเฮ็ดอยู่สำนักสงฆ์บ้านเสาเรานี่ก็เป๊ะได้ล่ะ
โอ้
โอ้ข่อยเคยไปอยู่เด้
บ้านเสาเหล้า
เออบ้านเสาน่ะ
โอ้ย
ข่อยเคยไปอยู่เด้บ้านนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมผมวิ่งโซนนั้นประจำผมวิ่งโซนนั้นประจำ
ไอ้บ่ ไอ้ สำนักสงฆ์เขาเปิดได้สามปีนี่ของบักอานเซี่ยวกันนี่ละ
ครับผม
เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งเด้อ
ครับ
ผมไปเฮ็ดตอนแรกตอนแรกได้สามหกสองเออสามหกห้ามันออกห้าหกสามรวดแรก
อ
สามตัวเลย
ื
เออแต่ว่ามันมันเข้าตัวกลับได้
ม
มันออกกลับ
สามหกห้ามันออกห้าหกสาม
โอ้
อืม
ไปนำอีกแค่สองได้สามหกล่างมันก็ออก
เออ
อืม
สามหกเนี่ย
โอ
ยก้ให้แน่บาทนี้พ่อแล้วล่ะ
เป๊ะได้ล่ะ
เบิ่งเด้อ
ก็หากินน้ำเทวดานี่ล่ะ
แต่ว่าพ่อสิขอสองตัวล่างยกสูงๆเลยพ่ออืม
เออกะวางสั่น
เอาเดี๋ยวพ่อ
เดี๋ยวเด้อ
อันนี้เอามาจากพระ
เดี๋ยวโอ้ยไป
เอออันนี้อันนี้อัน
ไป
อืม
ผีไตหงน้ำปูเฮ็ด
อืม
เออ
โอ้เอาเอา
เฮ็ดมาเดี๋ยวนี้หมัดหมาด
เพิ่งทำมาหมาดๆเลยป่ะพ่อ
อืม วัดป่าเฮานี่เนาะ
เออหมัดหมาดตัวยางมาพอกันนี่
ลูกเกือบไม่ทันเลยนะนี่
เกี่ยวว่าสนพ่อ
ผมก็ย่านมันคำ
อ
คำบ่เห็น
กลาง
ืม
หุง
คืนผมไปว่าได้เด้เดี๋ยวนี้บ่คือตะกี้เจ็ด
กับบ้าน
ครับ
สิบหรอก
โอ
มันเฒ่าแล้วตะกี้นี่ว้ายรอบทีบเนาะเฮ็ดเลขมาแต่ปีพศสี่สิบห้า
้ยัง เออ
ผม
อืมเอาลงก่อนก็ได้พ่อเอาลงก่อนอืม
เอาของ
โอ้ทำทำเลขมาตั้งแต่พศอะไรครับพ่อ
ครับครับครับ พศสี่สิบห้า
ว้าโอ้
เท่าปานนี้ล่ะพอเศร้าจักเที่ย
ครับโอ้ได้เงินหลายล้านแล้วมั้งพ่อ
เอากับ บ่มีหนี้มีสินจักสลึงเท่าคุมื้อนี่ล่ะเออนั่ง
ว้า
ย้อนเด็กนี่ด้วยย้อนเด็กนี่
เอาก็ได้เงินเรียกนี่นะ
โอ้
เจ้าคือดวงดีแท้
<laughs> บ่ได้
ได้ซื้อที่
ตั้งแต่ถือ
ฮะ
ซื้อไร่ซื้อนา
งวดนั้นเท่าใดก็หก
ปีหกเจ็ดนี่ให้ว่าห้วยคันเศร้าผู้หญิงบ่ตัวเอาเนี่ยมันบ่อึดแล้วเงินก็บ่อึดดอกให้เมียน้อยเมียเล็ก
ว้า
สาว
ไปแน่ซั่นแล้วให้
ว้าย
ดีคือหยังนี่
มันคนนั่นเด้
โอ
ผู้หญิง้ไปเฮ็ดเลขนำ
โอ้
เอาคุยยาวอยู่นะ
ไว้สิบ่เห็นหุงกับบ้านนี่สิคำกลางทางนี่
เอาเห็นไปยังสิบ่เห็นเดี๋ยวสิกดเอาเลขให้เพิ่นเบิ่ง
เอ้ย
เลขที่ถือ
คือคักแต่ละพ่อ
ผมเฮ็ดมาเดี๋ยวเด้อ
มาเจอของแท้ตัวเนี่ยพวกผมเนี่ยวันเนี้ย
เดี๋ยวเบิ่ง นี่นี่เลขเล่าผมไปเฮ็ดได้ศูนย์หกกับศูนย์เก้าบักเซี่ยวเลยมาขัดบ่ต้องเอาดอกศูนย์เก้าออกศูนย์เก้าในมือนั่น
อืม
ผมก็ซีเรียสตัวน่ะบ่ซีเรียสยังไง
อืม อืม
วันจันทร์นี่เฮ็ดไปพ่อมัน
มันหมูขัดหมูขัดนี่หกกับเก้าตัวเดียวกันเนี่ย
วันจันทร์นี่เฮ็ดไปค่ะวันจันทร์เนี่ย
ฮะ บ่บาดนี้บ่เฮ็ดเพราะว่ามันสิเอาเลขไงเลย
อ๋อ
เอฟ ซี ครับผมบาดมาเจอเซียนนะโอ้โหมาเจอคุณพ่อนะครับคุณพ่อนิยมนะครับผมท่านเดินทางมาจากขอนแก่นโนนสะอาดนู่นนะครับ เอฟ ซี ครับมาทำเลขเชือกนะครับผมวันอังคารท่านก็จะไปทำเลขเชือกอยู่ที่ไหนอ่ะขอนแก่นกระนวนนะครับเดี๋ยวเราค่อยประสานกันเนาะว่าเลขเชือกของคุณพ่อกับเลขชัยภูมิที่ผมจะไปเอาเนี่ยมันตรงกันไหมนะครับผมยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมเอายังไงคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ